ต้องการรีไฟแนนซ์บ้านก็จะสำเร็จได้ไม่ยากที่ประกาศขายบ้านขายที่ดินจะขายได้มีกำไรและเงินเหลือ คลิปนี้ทำนายดวงชะตาราศีมังกร เกณฑ์ชะตาระหว่างวันที่ 1-15 กันยายน พุทธศักราช 2565 ครอบคลุมเกือบทุกเรื่องในชีวิตของท่าน ตั้งแต่การเงินการงานความรักครอบครัวสุขภาพอุบัติเหตุโชคลาภและการลงทุน พร้อมด้วยคำแนะนำแนวทางวางแผนชีวิตกับวิธีทำบุญเสริมชะตาสำหรับครึ่งเดือนนี้ คุ้มบ่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน เจ้าพิธีกรรมบวงสรวงและที่ปรึกษาธุรกิจสำหรับราศีมังกร ดาวเสาร์คือดาวเจ้าเรือนตอนนี้กุมตำแหน่งเกิดตั้งแต่โน่นแล้วครับธันวาคมพุทธศักราช2563 มาแล้วข้อดีคือดาวเสาร์ดวงนี้ทำให้ราศีมังกรชีวิตมั่นคงและแกร่งกล้า ส่วนข้อเสียคือตัดสินใจช้าคิดมากเครียดง่ายวิตกกังวลตามพลังความหมายของดาวดวงนี้ครับ โดยในรอบนี้ ก็มีพระเกตโคจรมาร่วมด้วยพระเกตกุมกับดาวเสาร์ทำให้ราศีมังกรมีโชคลาภได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์ขอขยายความคำว่าโชคลาภอสังหาริมทรัพย์หมายถึงทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับที่ดินต้องการรีไฟแนนซ์บ้านก็จะสำเร็จได้ไม่ยาก ที่ประกาศขายบ้านขายที่ดินจะขายได้มีกำไรและเงินเหลือกับทั้งถ้าก่อนหน้านี้มีคดีฟ้องร้องเกิดข้อพิพาทธนาคารยื่นฟ้องบังคับยึดบ้านฟ้องขับไล่ฟ้องลุกล้ำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดิน ศาลท่านจะชี้ขาดตัดสินพิพากษาให้ท่านชนะ ประเด็นหลังนี้ เพราะดาวพฤหัสบดีซึ่งอันหนึ่งนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศสถิตเรือนสหัชชะ ตอนนี้ดาวพฤหัสเดินผิดปกติเดินถอยหลัง ส่งผลให้ความวินาศสิ้นฤทธิ์ คดีความอสังหาริมทรัพย์จะจบสิ้นลงตามที่ผมนำเรียนแต่ ชีวิตใช่ว่าจะโรยด้วยดอกกุหลาบนะครับท่านระวังความขัดแย้งกินแหนงแข่งใจกับญาติผู้ใหญ่บุคคลสำคัญภายในครอบครัวซึ่งยิ่งปล่อยให้สถานการณ์อึมครึมอาจจะลุกลามบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ในที่สุด มาดูเรื่องของครอบครัวและความรักครับผู้อยู่กินฉันสามีภรรยาระหว่างภาระหน้าที่การงานทั้งสองท่านกำลังวุ่นวายลูกหลานบริวารก็จะมาเจ็บป่วยสลับกันไปสลับกันมาคนนี้หายคนนั้นเป็นทำให้วุ่นวายหนักไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยทีเดียวเชียว คนโสดช่วงนี้มีโอกาสเจอคนถูกใจหลายคนอยู่นะครับ รู้สึกดีรู้สึกชอบปัญหาคือพอเอาเข้าจริงดูเหมือนอีกฝ่ายไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยกับท่านเลย ท่านก็ทำได้แค่มองแหละครับ สุขภาพอุบัติเหตุนั่งนานยืนนานจะมีอาการปวดหลังปวดเอวตอนแรกคิดว่าไม่เป็นไรมั้งแต่ปล่อยนานวันได้เรื่องเลยครับล้มตัวลงนอนนี่น้ำตาไหลเลย กับให้ระวังอุบัติเหตุจากการใช้ข้าวของเครื่องมือผิดประเภทเอากรรไกรไปงัดฝากระป๋องนมเอาไขควงไปแทงถังพลาสติกเพื่อปล่อยน้ำให้ออกมาอันนี้อาจจะพลาดแทงมือตัวเองถึงเลือดเลยนะครับ ส่วนโชคลาภและการลงทุนวันที่ 1 กันยายนดาวจันทร์ 16 องศาเล็งราหูดาวเจ้าเรือนการเงิน 21 องศา องศาต่างกันไม่เท่าไหร่ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลดีครับถ้าอยากเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลหวยใต้ดินหรือหวยออนไลน์ ผมแนะนำให้ฝากเพื่อนที่ทำงานซื้อหรือถามเลขกับเพื่อนผู้หญิงที่ทำงานร่วมกันคนไหนใครก็ได้ขอให้เป็นผู้หญิงครับ เธอซื้อเลขอะไรท่านก็หาซื้อเลขนั้นนะครับการลงทุนด้านอื่นๆผมแนะนำเฉพาะหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลกับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นที่จะทำกำไรครับแนวทางวางแผนชีวิตและทำบุญเสริมชะตาดาวพุธดวงดาวแห่งการพูดการเจรจาสถิตเรือนมรณะร่วมกับดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ส่งผลให้ชาวราศีมังกรเลือกหนีปัญหาด้วยการไม่พูดเพราะคิดว่าปัญหาแก้ไขได้และสิ้นสุดได้ด้วยกาลเวลาจริงแล้วไม่ใช่ครับดังนั้นเรียนแนะนำว่าเรื่องราวเล็กหรือใหญ่ต้องพูดต้องคุยพูดด้วยเหตุผลแล้วปัญหานั้นจึงจะได้รับการแก้ไขความไม่เข้าใจอาจจะสลายไปได้ในที่สุดสิ่งที่นำเรียนหมายถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ภายในครอบครัวกับญาติผู้ใหญ่นะครับ แนะนำทำบุญบริจาคโลงศพไร้ญาติหรือร่วมบุญกุศลสร้างเมรุกับถวายบาตรช้อนส้อมสำหรับพระภิกษุสงฆ์และสามเณร ด้วยระหว่างนี้ดาวอังคารสถิตร่วมมฤตยูเรือนปุตตะ เป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้บุตรบริวารเจ็บป่วยกับทั้งดาวนี้ยังโยกโยงกับดาวพฤหัสบดีความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ร้าวฉานผลบุญกุศลครั้งนี้นอกจากจะช่วยให้ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายไปในทิศทางที่ดียังจะทำให้ชาวราศีมังกรพบกับความรุ่งเรืองตัดสินใจชัดเจนรวดเร็วไม่ปล่อยให้ปัญหาคาราคาซัง ท่านผู้ชมครับสำหรับบริการดูดวงของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูวันนี้มีบริการ3รูปแบบ3บริการด้วยกันบริการแรกคือดูดวงวางแผนชีวิตอันนี้เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปสิ่งที่ท่านจะได้รับจากบริการนี้คือ 1. ตามพื้นชะตาของท่านนั้นจริงแล้วท่านเก่งอะไรอะไรคือความสามารถที่แท้จริงตามชะตาคือหลายท่านเกิดมาบนโลกนี้มากกว่า 20-30 ปีไม่รู้ว่าตัวเองเก่งอะไรทำอะไรแล้วดีที่สุดไม่รู้ว่าจริงๆแล้วฉันนั้นชอบอะไรกันแน่ตรงนี้โหราศาสตร์ตอบให้ได้ครับ 2. รู้ตัวเองเก่งอะไรแล้วก็ต้องรู้ต่อว่าอาชีพอะไรถูกโฉลกทำอะไรแล้วรวยดาวอังคารเด่นต้องทำธุรกิจร้านอาหารโขกโขกสับสับตำตำดาวพุธเด่นก็ต้องค้าขายออนไลน์อันนี้ตัวอย่างนะครับท่านเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น 3. ชีวิตที่ผิดพลาดโอกาสดีๆคว้าไว้ไม่ได้หรือหลายครั้งทำท่าจะรวยรวมเงินกำลังจะซื้อบ้านเก็บเงินตั้งใจจะทำธุรกิจพอจะเริ่มคนแวดล้อมต้องหาเรื่องเดือดร้อนมาให้แล้วก็จบด้วยการที่เอาเงินนั้นมาใช้จ่ายเพื่อแก้ปัญหาให้กับคนแวดล้อมจนเกลี้ยงไม่เหลือสักบาทเดียวเรียกว่าชีวิตต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งและอีกครั้งสิ่งนี้คือกรรมครับโหราศาสตร์ในแนวทางผมนั้นเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีกรรมดังนั้นดูดวงวางแผนชีวิตพิจารณาพื้นชะตาแล้วบอกได้อีกว่าอะไรคือกรรมตามชะตาของท่านต้องทำบุญเสริมสร้างบารมีผ่อนปลนกรรมเพื่อนำสู่การแก้ไขปัญหาสำเร็จราบคาบและยั่งยืนอย่างไร และ 4. รู้ทั้งหมดแล้วนับจากวันนี้ดวงของท่านจะดีตอนไหนต้องเตรียมพร้อมอย่างไรเพื่อคว้าโอกาสนั้นไว้ให้ได้นี่คือ4ข้อหลักๆที่ท่านจะได้รับคำตอบจากบริการนี้นอกเหนือจากรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายนะครับท่าน บริการดูดวงวางแผนชีวิตกับผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูประสบการณ์การทำงานโหราศาสตร์และฮวงจุ้ยมากกว่า 20 ปีหากว่าท่านสนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลติดต่อจองคิวได้ที่นี่เลยครับ 0817008644 0817008644 หรือแอดไลน์สมเจตแสง บริการของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูดูดวงไม่ได้เน้นย้ำแค่แม่นยำอย่างเดียวนะครับแต่แม่นแล้วต้องนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงเปลี่ยนชีวิตมั่นคงจริงร่ำรวยจริงที่นี่ที่เดียวโหราศาสตร์จากราศีตอบโจทย์ชีวิตท่านด้วยประสบการณ์การทำงาน 20 กว่าปีครับท่านขออนุญาตเน้นย้ำสนใจใช้บริการ 0817008644 0817008644 ID Line สมเจตแสงขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดโพยภัยและร่ำรวยร่ำรวยนะครับท่านสวัสดีครับ